สวัสดีครับดีเพื่อนทุกคนด้วยอยู่กับผมแมนหมูสนามเช่นเคยนะครับสำหรับเมื่อวานแนวทางที่วางให้ไว้1คู่นะครับเป็นทางด้านฟูลแลมนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-1นะครับไม่มีทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องนะครับสำหรับแนวทางวันนี้1คู่สไตล์หมูสนามนะครับไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอดทีมจากเยอรมันนะครับสถิติ Head to Head ของคู่นี้นะครับ3นัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันนะครับเป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะเหนือทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้3นัดรวดนะครับฟอร์มนัดล่าสุดของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านไบรตันมา2-1ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะไบรตันมา3-2ครับในศึกของคาราบาวครับเคลียร์ไบรตันตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเล่นในบ้านนะครับด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้ให้เพื่อนๆนะครับเลือกเชียร์ไปทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลได้เลยไม่มีทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมการันตี3แต้มวันนี้มีแน่นอน